คีย์บอร์ดคืออะไร คีย์บอร์ดครับคืออุปกรณ์คอมพิวเตอร์ประเภทรับข้อมูลนะครับ มีลักษณะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้า บนแผงนะครับจะมีปุ่มทั้งหมดอยู่ถึง 110 ปุ่ม หรือบางยี่ห้อครับจะมีอยู่แค่ 80 ปุ่มนะครับ ซึ่งประกอบด้วยตัวอักษร ปุ่มตัวเลข ปุ่มควบคุม แล้วก็มีตัวประมวลผลเป็นของตัวเองนะครับ โดยอาศัยสัญญาณนะครับในการส่งข้อมูลครับจากการพิมพ์บนคีย์บอร์ดนะครับเข้าสู่คอมพิวเตอร์นะครับผม การเลือกซื้อคีย์บอร์ด การเลือกซื้อคีย์บอร์ดนะครับจะขึ้นอยู่กับความชอบของเรานะครับ ว่าเราชอบคีย์บอร์ดแบบไหนลวดลายยังไงนะครับผม แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งคือพื้นที่ในการจัดวางนะครับ คีย์บอร์ดนะครับจะถูกแบ่งออกเป็น 2 หลักๆนะครับ ที่เราเห็นกันท้องตลาดส่วนใหญ่นะครับ คือคีย์บอร์ดที่มีสวิตช์ซึ่งสวิตช์ก็จะมีแบ่งอีกหลายประเภทนะครับ แบบที่2นะครับก็คือเป็นแบบปุ่มยางครับ ซึ่งเป็นแบบเก่าครับ พวกนี้จะเป็นคีย์บอร์ดที่ราคาไม่แพงมากนะครับผม